เกิดอะไรขึ้นบนเกาะพะงัน อิสราเอลกำลังกลืนเกาะพะงันไปแล้วหรือไม่นะครับ ล่าสุดเรื่องนี้มีคำชี้แจงจากหน่วยราชการออกมาแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าที่เกาะพะงันตอนนี้ มีชาวอิสราเอลเข้ามาเที่ยวเข้ามาตั้งรกรากมาสร้างนั่นสร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะไปหมด ไม่พอครับ มาซื้อที่ดินโดยใช้นอมินีคนไทยทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าในการเอื้อให้กับชาวอิสราเอลนะครับและปัญหาที่ชาวเกาะพะงันสะท้อนมาก็คือชาวอิสราเอลบางส่วนนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก อยากจะจอดรถตรงไหนก็จอดพฤติกรรมส่งเสียงดังในเวลากลางคืนต่างๆนานาล่าสุดทางผู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าทุกหน่วยงานต้องตรวจสอบร่วมกันเพราะปัจจุบันการท่องเที่ยวเราฟรีวีซ่าแต่ว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน สามสิบ วันสันนิษฐานว่านักท่องเที่ยวที่มาแล้วต่อวีซ่าหลายครั้งอาจจะมาทำธุรกิจหรือทำอะไรในพื้นที่เรื่องนี้ตม.ต้องเร่งตรวจสอบ ส่วนเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ผู้ว่าบอกว่ามีอยู่สองประเด็นครับหนึ่งคือถ้าที่ดินถูกต้องเนี่ยมีการซื้อขายถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับนอมินีแล้วถ้าถูกต้องก็ต้องไปดูต่อนะครับว่าเทศบาลเนี่ยอนุญาตให้ก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าส่วนที่สองคือที่ดินที่มีการบุกรุกเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อไปซึ่งล่าสุดได้แต่งตั้งรองผู้ว่าสองท่านเป็นหัวหน้าคณะทำงานเรื่องนี้แล้วแต่คงไม่โฟกัสเฉพาะชาวอิสราเอลนะครับแต่จะครอบคลุมทั้งจังหวัดและทุกสัญชาติและจากข้อมูลของนายอำเภอเกาะพะงันได้รายงานล่าสุดนะครับเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนหกแปดณขณะนี้มีชาวอิสราเอลอยู่บนเกาะพะงันประมาณ สองพันหกร้อย กว่ารายครับ